สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาฝึกอ่านประสมคำกับสระอิกันนะคะ ไปเลย กออิกิ คออิคิ จออิจิ ชออิชิ ซออิซิ ดออิดิ ตออิติ ถออิทิ ทออิทิ ทออิทิ นออินิ บออิบิ ปออิปิ พออิพิ มออิมิ รออิริ ลออิลิ วออิวิ สออิสิ ลออิลิ ออีอี เด็กๆ อย่าลืมหัดอ่านประสมคำกับสระอินะคะ อ่านทุกวันจะได้เก่งๆ สำหรับวันนี้คุณก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ